วันนี้อีกวันนะครับ เดี๋ยวมาดูช่างยาว วันนี้เทเคาน์เตอร์เนาะนะครับวันนี้เทเคาน์เตอร์ วันนี้เพิ่งเทตัวแรกใช่ไหมครับวันนี้ ตัวแรก คนเดียวเลยนะครับผมเมื่อวาน เข้าแบบเมื่อเช้า เข้าแบบ ช่วงบ่ายก็ผสมเทเนาะ เข้าแบบนะครับเพราะว่าเหล็กผูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมฝั่งนี้จะมีจำนวนอยู่1 2 3 4 5 ห้องนะครับผม5 ห้อง นี่ครับ ลักษณะงานเนาะ โอเค เคาน์เตอร์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ คนเดียวก็ได้นะครับผม สบายมากเลยเนาะยาวเนาะคนเดียวก็ได้ งานมันอยู่กับที่ แต่ไม่ได้ปีนป่าย ถ้าปีนด้วยอะไรด้วยต้องมีคนบริการเนาะช่วยนะครับผม นี่ครับ สุดยอดเลย เยี่ยมเลย ปูนก็ผสม ตัวหนึ่งปูนกี่ลูกนี่ยาว ตัวนี้ ที่เทเนี่ยนะ10 ลูกใช่ไหม10 ลูกความหนาอยู่ที่5 เซน 7 เซน 7.5 เซน ความหนา 7.5 เซน 10 ลูก โอเคเนาะก็ ทำลุยกันไปนะครับผมมีเคาน์เตอร์มีงานก่อฉาบเนาะงานปูนทุกอย่างนะครับผม งานปูนงานก่องานฉาบงานเคาน์เตอร์นะครับผม ยาวเซอร์วิสยาวบริการนะครับ โอ้นี่ครับ ทีมช่างชุดนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันมา นานมากแล้วนะครับผม ที่เคยร่วมงานกับจารย์สุขก็หลายปีแล้วนะครับผม งาน นะครับก็ปาดแล้วก็หมาดไอ้คอนกรีตเซ็ตตัวดีแล้วก็มาปั่นอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคครับผมก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็เป็นหน้างานเทเคาน์เตอร์นะครับผม ฝั่งน้องก็มีก่ออยู่ครับเดินงานก่ออยู่แต่ไม่ได้อัปเดตให้รับชมนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงาน ทำงานไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ